ไปยัง
เอ้ย
พี่ฟิกไลฟ์ใช่ไหม
โมยิ้มหน่อยเฮ้ยมันแต่งหน้า
ใครแต่ง
แต่งหน้า
เออโชว์ไว้โชว์ไว้เออโชว์ไลฟ์ยัง
พูดออกได้ไหม
นี่ไลฟ์แล้วใช่ไหม
ไลฟ์แล้ว
เออโชว์ใหม่ช่อง GMM25
ชอบตรงที่นั่งพับเพียบนี่แหละ
โชว์ใหม่ช่อง GMM
เรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย
เอ้ยอย่าเอาบังอย่าเอาบัง
พี่บิ๊กเปิด
ไม่เอาเรื่องละครก่อนได้ไหมขอเรื่อง
พร้อม
เอ้ยเดี๋ยว
ละครก่อน
ไม่พี่ปิ๊กละครเดี๋ยวก่อน
ไม่เลยด้วยเหรอยังไม่เขาไม่บีบเหรอ
พี่ปิ๊กถ้างั้นเอาเรื่องดีๆก่อน
ดูคร่าวๆ
เออเธอเริ่มไปก่อน
พร้อมยัง
อ่ะโซเปิดเลย
อ่ะ ไป
อาโมค่ะล่าสุดเหมือนเทพิทักษ์บอกว่าเขาชอบเรามาก
เออ
เขาปลื้มเรายังไงคะรู้จักเป็นการส่วนตัวไหมคะ
ค่ะค่ะเป็นรู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะเราก็มีคุยกันอยู่บ้าง
เออ แลกไลน์ไว้หรือว่ายังไงอะไรยังไงคะ
ก็มีไลน์ค่ะ
เออ
ฝากไว้ได้ไหม
ทำไมเขินวะ ก็
ตีปีเลย
ทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
แล้วก็เจอแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขามีความน่ารักอยู่แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น
อืม
คนดังในโลกโซเชียลนะก็เป็นเน็ตไอดอลที่มีความสุภาพก็หลายๆคนก็น่าจะได้ติดตามเขากันเยอะแยะมากมายอยู่แล้วล่ะเขาก็เป็นคนดังคนหนึ่ง
อืม
อืม
ตอนแรกเราก็ ขอถ่ายรูป
อืม
บอกว่า
อ๋อ
คุณพี่หนูติดตามนะอะไรเงี้ยเคยดูแล้วก็ชอบชื่นชอบอะไรเงี้ยขอถ่ายรูป
เออ
หลังจากนั้นพอเวลาเราร่วมงานกันมันก็จะมีไลน์กรุ๊ปอะค่ะ
อืม
ก็เลยได้ติดต่อกันแล้วก็เราก็มีโอกาสได้คุยเปิดใจอะไรหลายๆอย่างกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ทำไมเราถึงไว้ใจถึงขั้นจะคุยอะไรเปิดใจหลายๆอย่างกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าในส่วนของการเปิดใจเนี่ยตัวเขาเองเป็นคนที่ปรึกษาเราซะมากกว่าค่ะไม่ใช่เราไปปรึกษาเขานะ
เออ
อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ืม
คือเราก็มีความรู้สึกว่า เขาเองเนี่ยก็มีพี่คนคอยดูแลอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็
อืม
บางครั้งเขายังเขาเรียกว่าอะไรคะบางครั้งก็ ยัง วางตัวในรูปแบบของการทำงานเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอในการอยู่วงการเพราะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนซื่อๆใสๆก็ยังมีแบบผวาผู้ใหญ่มีกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม เออ เออ
ละลายพฤติกรรมอะค่ะว่าง่ายๆละลายพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกันว่ามันแบบมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นแล้วก็
เออ เออ อืม
อย่าลืมตัวอะไรเงี้ยแล้วก็คอยบอกเขาเพราะเขาก็บอกว่าเขาท้อ
ค่ะ เออ
เขาท้อเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
ก็อาจจะเรื่องแบบ เรื่องความเป็นอยู่ในกรุงเทพที่มันค่อนข้างวุ่นวายด้วยนะคะเขาบอกว่ามันไม่สะดวกสบายเหมือนตอนอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืมเออ
อย่างเขาเคยเรามาบอกโมตรงๆเลยไหมว่าเฮ้ยเขาชอบพี่โมนะอะไรอย่างเงี้ยมาบอกกับเราเองตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ
อ่า
เออ
โมเข้าใจว่าที่เขาพูดไปเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะรู้จักโมคนเดียวในวงการแหละ
<laughs>
ทำไมล่ะ
มีโมมีพี่ชมพู่ก่อนบ่ายที่เขารู้จักเนี่ยเขาก็คงจะพูดได้ทำนองนี้แหละเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เคยร่วมงานเขาเลยอาจจะไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เขาบอกว่า
เขาคงไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้นหรอก
เออ
เขาบอกเวลาเขาเจอเขาค่อนข้างที่จะเขิ นเราอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่กล้ามองหน้าไม่กล้า
อืม
ใช่ใช่เขาเป็นคนน่ารักอะค่ะเป็นคนแบบสุภาพเป็นคนที่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวว่าง่ายๆเป็นคนแบบเป็นคนที่เห็นตัวเองว่าเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อื
เป็นเพราะ
อืม
น่ารัก
ว่าเราให้คำปรึกษาเขาบ่อยไหมคะก็เลยแบบว่าเออชอบเขาเขินเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าโมก็บอกเขาว่า มีอะไรก็ถามได้นะเพราะว่าโมก็โดนมาเยอะอยู่มานานอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย ให้เขาทน
อืม
อดทนก็
เกิด เกิดคนเอาไปเป็นคู่จิ้นเราล่ะได้ไหมคู่จิ้น
เออ
ได้ยินดียินดี
โมเทพเนี้ย
<laughs>
ยินดีค่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องล่าสุดเลยเนาะแต่ก่อนหน้านี้เราออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนั้นแต่พอล่าสุด
ค่ะ
แพทกับทางพี่โตโน่เขาดันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วตรงนี้เรา
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกอะไรยังไงบ้างน้องโม
อันเนี้ยเป็นเรื่องของเขานะคะแต่ โมเนี่ยเป็นคนนอกไม่ได้เกี่ยวกับเขาสองคนแล้วแต่ฐานะคนที่ เคยเห็นเคยรู้จักหรืออะไรแบบเนี้ยโมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีการทำความดีน่ารักน่ารักแบบนี้มีการขอโทษขอโพยหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะโมว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีที่มันควรจะเป็น
อืม
อืม
อย่างถามจริงๆตัวเราเองรู้สึกน้อยใจไหมอย่างกรณีเนี้ยเขายังมีการหลังไมค์ไปขอโทษแต่อย่างกับโมอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะมองเอ๊ะโตโน่ได้ขอโทษโมบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถามว่าน้อยใจไหมว่าเขาขอโทษกันแต่ไม่มาขอโทษโมก็อย่างที่โมบอกไปคราวที่แล้วอะค่ะว่าโมจะไม่คิดอะไรอีกแล้ว
อืมแสดงว่าตอนนี้เราก็
อืม
เฉยๆค่ะ
สตรอง
ใช
อื่มเหมือนในโพสต์ระบายแล้วก็ลบไปก็จบ
เออ
ใช่ค่ะก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรจากใครอีกก็เราก็กลับมาอยู่กับตัวเราขยันทำงาน
เออ อืม
คิดว่าหลังจากนี้มันจะจบไหมอะมันจะมีอะไรต่อ ก็อย่างที่บอกไปอีกเช่นกันนะคะว่าหลังจากนี้มันก็ต้องตลอดชีวิตอย่างเงี้ยแหละค่ะว่าเราจะต้องตอบคำถามของกันและกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืมแต่โมได้มีโอกาสเห็นไหมคะไอจีอันนั้นที่เขาไปขึ้นภาพว่าเขาขอมาเคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีเพื่อนส่งมาให้ดูค่ะ
เออ
วินาทีแรกที่เห็นจริงๆเราแอบรู้สึกอะไรนิดหนึ่งไหมว่าเอ้ย
เราก็รู้สึกเฮ้ยโอเคเลยอ่ะเขาน่ารักเลยอ่ะ
อ่า
อืม
ที่แบบ ที่เขาออกมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโม
อ่า
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นจะออกไปเป็นรูปแบบไหน
อืม
ค่ะเพราะว่าก็เขาก็ต้องทำแบบนั้นแหละเพราะว่าไม่งั้นก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะมันก็ ไม่มีทางเลือกอีกอะค่ะ
อืมคือเรา
อืม
ในการแสดงความแบบจริงใจน้ำใจไมตรีต่อกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นการทำแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วก็นารักดีค่ะ
ไม่ได้แอบ อืม่ อืมคือเราไม่ได้แอบงงใช่ไหมว่าเอ้ยวันก่อนหน้ายังแบบดูเหมือนขึ้นอะไรอยู่พออีกวันหนึ่งปุ๊บตีกันแล้ว
อืม
หมายถึงใครคะ
ทางผู้หญิงทางแพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งแพท
ถาม
เหมือนกับว่า วันก่อนหน้าที่มีข่าวยังดูเหมือนแบบปลดโกรธอีกวันหนึ่งมาขึ้นรูปดีกันแล้วมันเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อารมณ์ตัวเขาโมตอบแทนไม่ได้เลยแหละเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับโมอ่ะ
ตอนนี้
อันเนี้ยค่ะ
จริงๆเรารู้สึกแบบเสีย
แต่ละ
self ไหมเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราค่อนข้างที่จะแบบเตือนผู้หญิงค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยในการโพสต์ในการอะไรเงี้ยหลายๆคน
อืม
ไม่เคยเลย
มองว่าเหมือนเราเป็นการเตือนเขาว่า
ไม่มีไม่มีไม่เคย
คือไม่ได้
กระเทยคนนี้มั่วมากเลยอะค่ะ
หันมาพูดทางนี้เลยค่ะหันมาพูดทางนี้เลยค่ะ
กระเทยชื่อโซค่ะมากมากเลยอะค่ะพี่
เออ
เออ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
เธอ acting เหมือนมากนะ
เออคือตรงเนี้ยนะคะพี่ๆผมแบบ ว่า เอาเวลาไปให้คนที่เขารักกันดีกว่า เนาะพี่เนาะ
คือก็ไม่ได้
โซยุให้หนูทำมาค่ะพี่
เออ
ร้ายกว่าไหม
ณตอนนี้ไม่ได้มีอารมณ์โกรธไม่ได้มีอะไรแล้วคือถ้าถามมาก็ตอบได้ในเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันก็ผ่านมาแล้วอะเนาะ คุณก็
อืม
ผมก็อยาก แบบ นะไปสนใจเรื่องงานผมดีกว่า
เออ
เออ
นะนะคะคุณ
ตอนนี้ก็เหมือนเรา
กลัวจะ
โซ
ตอนนี้ก็เหมือนว่ามาทุ่มเทให้กับงานแล้วแหละเพราะว่างานก็เยอะเหลือเกินสำหรับโมเอง
ใช่ครับใช่ครับ
กลับมาเป็นตัวเดิมไม่เอาไม่เอากลับเป็นตัวเดิมอีตัวนั้นไม่เอาแล้ว
เออ
คือตอนนี้เหมือนเราก็มาทุ่มให้กับงานมากขึ้นเลยโม
ยิ้มอะไร ใช่ค่ะ
เออ
เออ
ก็
กับเรื่องหัวจงหัวใจก็ยังไม่เปิดเนาะ
หัวจง เรื่องหัวจงเนี่ย
<laughs> ยังไม่พร้อมเปิดอีกเหรอ
ไม่เปิดเลยค่ะเท
น่ะ
ไปหมดเลยค่ะเท
เออ
อืม
ทิ้ง
สวยๆสด
เท
เออ
ล่าสุดงานวันเกิดพี่หญิงร้องเพลงกับพี่แหลม
ๆเออเป็นยังไง
ก็แซวๆพี่แหลมร้องเพลง
หนูอ่ะ ขอสารภาพตรงนี้แล้วฝากขอโทษพี่แหลมด้วยค่ะว่า หนูรู้จักชื่อพี่แหลมเลยไม่ได้เคยเห็นหน้าพี่แหลม ไปร้องเพลงเป็นความสนุกของหนูอะค่ะแล้วตอนหลังหนูเพิ่งมารู้ว่าพี่เขาเป็นนักร้องแล้วบอกหนูจะแรกหนูจะขอถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่เขา
อืม อืม
เป็นไงบ้างคะตั้งแต่วันนั้น
สนุกดีค่ะก็เราก็เกิดในยุคเก่าเนาะยุคแบบ เพลงแบบเพลงคลาสสิกอะเนาะถ้าเพลงเก่ามาปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นของเราวัยของเราเราจะสนุกมากเลยที่มีเพลงเก่าๆแล้วคนร้องตามกับเราได้
อืม
เธอไม่ได้แก่ขนาดนั้นไหม
อืม
รู้สึกแบบเฮ้ยชอบอ่ะ
เออ
อืม โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
สวยใสสวยใส
ไม่เล่นหนังมันดีนะ
คุณครับผมครับ
ส่วนวันนี้เป็นละครใช่ไหม
โมโม
ผมว่าเป็นเรื่อง
ยังถ่ายอยู่นะอีก2 นาที
เอาเลยลูก
โมแต่ฉันชอบนะเธอก๊อป character มันเหมือนมากจริง
พี่โมคะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ต้องเดินไปตบไหล่ทุกคนอย่างเงี้ยเหรอ
พี่โมขอกล้องนี้นะคะ
เดี๋ยว
โมเอาผมดีๆผมดีๆผมทางนู้นน่ะ
ผมปิดหน้าผมมากเลยฮะ เดี๋ยวคุณรอแป๊บนึง
ใช่ใช่เอาดีๆเอาใหม่
โอเคนะ ตรงนี้ที่ เข็มขัดไม่ค่อยสวย
อ้าวบังตัวเอง
พี่โม
อ่ะกล้องเลโก้ด้วยค่ะหนึ่งสองโอเคค่ะ
อ่ะกล้องน้อยๆกล้องน้อยๆของพี่ เอาใหม่โมกล้องพี่นะหนึ่งสองอ่ะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวกล้องพี่กันนะโมหนึ่งเอาใหม่สวยมาหนึ่งสอง สาวหวาน
พี่โมขออีกทีนะคะ โอเคค่ะ
กล้องนี้เลยค่ะกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย พี่โมกล้องนี้ด้วยค่ะ
พี่แพทครับพี่แพทอุ้ยไม่ใช่
ไปด่า
อย่าทำร้ายเพื่อนผม อย่าทำร้ายเพื่อนผม
เออ
อย่าทำร้ายเพื่อนผม
หมดเดี๋ยวหมด
บายบายข่าวสดหน่อย
เฮ้ยผมก็ตกอยู่นั่นแหละ
พี่โมสวยสตรองมากค่ะ
ไหน
พี่โมขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ชอบมากๆครับ
สามสิ
เอากองมาเลยได้ไหมได้กลับ
เดินผ่านนะคะ
ค่ะ